ผลักดันพลังงานทดแทนเพราะฉันคิดว่ากระทรวงพลังงานเป็นกระทรวงเดียวในการที่จะพลิกหน้าพลิกหลังประเทศชาติได้ได้อย่างดีด้วยมี
อืม อืม
สมรรถภาพด้วยอย่างแล้วก็จะผลักดันพลังงานทดแทนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยลดเรื่องเกี่ยวกับการใช้ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย อืม
หลังคาทุกหลังนะคะสามารถติดโซลาร์เซลล์ได้ทั้งหมดนะคะหลังคาโรงเรียนหลังคาวัดทุกอย่างติดโซลาร์เซลล์ได้หมดแล้วก็ขณะเดียวกันสามารถที่จะให้รัฐบาลรับซื้อไฟจากประชาชนแปลว่าหลังคาบ้านคุณเพชรจ้าใส่โซลาร์เซลล์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณใช้ไฟแต่คุณใช้ไม่หมดใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับ
ไฟที่เหลือส่งเข้าระบบไป
อ่า
เพราะฉะนั้น คุณเพชรจ้าก็จะได้ทั้ง
ได้เงินกลับคืนมา
เงินกลับคืนมาและได้ทั้งการใช้ไฟฟรี
โอ
โดยตัว้เองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ควรจะผลักดันให้ถึงเศรษฐกิจประเทศพลิก
เออ
สถานการณ์ได้ด้วยแล้วก็ประชาชนก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆได้ด้วย
อืม อันนี้เรื่องจริงค่าไฟเดี๋ยวนี้แพงแพง
โอเค ใช่
แพง
บ้านบ้านพี่พศเท่าไหร่
เป็นหมื่น
เออเห็นไหมบ้านคุณอะ
บ้านผมก็เกือบหมื่น
บ้านผมสองหมื่นเหมือนกัน
อืม
เปิดแอร์เยอะไงคุณอ่ะ
อ่ะลูกผมขี้ร้อน
ใช่
เปิดให้รถด้วยอ่ะรถคุณอ่ะ
ครับไม่มีครับเปิดพัดลมครับผม
กับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง